ถ้าดูเงินกองทุนในปี หกสาม นะดูเงินกองทุนปี หกสาม เนี่ยแบงก์ชาติเชื่อว่าไม่น่าเป็นปัญหาเพราะไอ้เจ้าเงินกองทุนของธนาคารพาณิชย์โดยรวมเนี่ยยังสูงด้วยยังแข็งแกร่งด้วยโดยตัวเลขในไตรมาสที่สองเนี่ยเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยง บี ไอ เอส มาตรฐานสากลเนี่ยสูงตั้ง สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์
ร่วมคุยกับบัญชาโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
เรื่องราวต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับทางด้านของอันนี้เป็นภาพรวมของธนาคารในบ้านเรากันนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าตอนช่วงนี้เนี่ยนะฮะสถานการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคงในสถาบันการเงินซึ่งก็คือธนาคารนั้นถูกจับตามองและทำให้แบงก์ชาติซึ่งเป็นผู้กำกับดูแลเนี่ยต้องมีการตรวจสอบและทำทดสอบ ว่าธนาคารแต่ละแห่งเนี่ยมี ทั้งทุนสำรองความมั่นอกมั่นใจให้บริการเนี่ยถึงระดับไหนก็เลยต้องมีผลทดสอบที่เรียกว่า stress test นะ แบงก์ชาติเนี่ยนะครับเขาก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของผลการตรวจสอบเกี่ยวกับสถานะของธนาคารกับภาวะวิกฤตซึ่งเป็นบททดสอบที่เรียกว่า stress test stress test กับสถาบันการเงินไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรือว่าบริษัทหลักทรัพย์หรือว่าเป็นลักษณะของธนาคาร อื่นๆก็แล้วแต่นะฮะเขามีบททดสอบตัวนี้เป็นมาตรฐานสากลนะฮะท่านผู้ชมครับเรียกว่า stress test ซึ่งบททดสอบตัวนี้หรือว่าการทำทดสอบตัวนี้ เขาก็จะตรวจสอบไอ้ตัวชี้วัดทุกอย่างของธนาคารซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานทั้งสากลแล้วก็ในแต่ละประเทศโดยการกำกับดูแลของแบงก์ชาติแต่ละแห่งไหมและที่สำคัญไอ้เจ้าบททดสอบ stress test ของธนาคารเนี่ยเกิดขึ้นในยุคไหนทราบไหมฮะตั้งแต่ตอนที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจของแฮมเบอร์เกอร์อเมริกาเมื่อปี สองพันแปด หลังจากนั้นเป็นต้นมาจะมีการทำ stress test หรือการทดสอบนะ สุขภาพนะครับสถานะทางการเงินของธนาคารแต่ละแห่งเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้มั่นใจว่าถ้าผ่าน test แบบนี้ คือต่อให้เกิดวิกฤตก็อาจจะได้รับความยากลำบากหรือฐานะง่อนแง่นเนี่ยน้อยกว่าในภาวะเดิมๆที่ไม่เคยทำการทดสอบ stress test เลยนะครับ คุณธาริศปั้นเปี่ยมรัตน์ แกเป็นผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายตรวจสอบแล้วก็วิเคราะห์ความเสี่ยงสถาบันการเงินของแบงก์ชาติบ้านเราเนี่ยนะครับบอกว่าตอนนี้แบงก์ชาติเนี่ยเขาอยู่ระหว่างรอผลการทดสอบภาวะวิกฤตเรียกว่า stress test อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะฮะที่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 อธิบายไปเนี่ยซึ่งผลการทดสอบ stress test เนี่ยเขาจะส่งเข้ามาในเดือนตุลาก็อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับเพื่อที่จะดูว่าตกลงแล้วเนี่ยไอ้เจ้าเงินกองทุนของธนาคารพาณิชย์ ทั้งในภาพรวมและแต่ละธนาคารเนี่ยนะครับมันแข็งแกร่งแค่ไหน นะไอ้คำว่าแข็งแกร่งตรงนี้เนี่ยต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านี้จำได้ไหมครับที่ผู้ว่าแบงก์ชาติวิรไทสันติประภพนะไปประชุมกันกับทางด้านของทั้งกระทรวงการคลังกรมสรรพากรแล้วก็แต่แล้วก็ออกมาตรการตอนนั้นช่วงแรกที่โควิดระบาดหนักจำได้ไหมฮะ คือหนึ่งในมาตรการสำคัญที่แบงก์ชาติสั่งก็คืองดจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นของธนาคารพาณิชย์ เนื่องจากว่าต้องการอยากจะให้รักษาสภาพคล่องของธนาคารแล้วก็ดูเกี่ยวกับเรื่องของ stress test ด้วย ผลการทดสอบนี้ก็ทำไปแล้วแล้วผลจะเข้าตุลาถ้าผลเข้ามาในเดือนตุลาแล้วก็ตรวจสอบดูว่าถ้าเกิดแข็งแกร่งจริงไม่มีปัญหา ก็จะนำไปสู่อะไรครับการผ่อนคลายมาตรการที่บอกว่าห้ามไม่ให้ธนาคารพาณิชย์จ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นของธนาคารนะครับซึ่งกรณีการจ่ายเงินปันผลของธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะฮะ ผอ.อาวุโสฝ่ายตรวจสอบของแบงก์ชาติเนี่ยเขาบอกว่าถ้าดูเงินกองทุนในปีหกสามนะดูเงินกองทุนปีหกสามเนี่ยแบงก์ชาติเชื่อว่าไม่น่าเป็นปัญหาเพราะไอ้เจ้าเงินกองทุนของธนาคารพาณิชย์โดยรวมเนี่ยยังสูงด้วยยังแข็งแกร่งด้วยโดยตัวเลขในไตรมาสที่สองเนี่ยเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยง บี ไอ เอส มาตรฐานสากลเนี่ยสูงตั้ง สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นี่เกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าแล้วครับไอ้ต้องที่ไอ้ที่ต้องไปตั้งสำรองกันโดยที่ไม่จำโดยที่ไม่สามารถจะไปทำธุรกิจปล่อยปล่อยไปกู้ออกดอกออกหนี้กันได้นี่นะฮะเอ่อแต่ว่าแบงก์ชาติยังไงเนี่ยพอเขาดูเห็น สิบเก้าจุดสอง ได้ว่าเขาขอให้มั่นใจมากกว่านี้ เขาบอกขอทบทวนดูแนวโน้มความแข็งแกร่งเงินกองทุนในช่วงสองปีข้างหน้าอ่ะดูกันไปเลยฮะหกสี่จนถึงหกห้านะว่าตกลงในในสองปีข้างหน้าเนี่ยเงินกองทุนสำรองตรงนี้คุณยังแข็งอยู่หรือเปล่านะครับคือถ้าเงินกองทุนของแบงก์พาณิชย์โดยรวมสูงเกินกว่าเกณฑ์ที่ธปท.กำหนดไว้ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่จำเป็นแล้วครับว่าต่อไปนี้จะห้ามไม่ให้จ่ายเงินปันผลนะครับแต่ก็ต้องดูนะครับถ้าสมมุติว่าแต่ในส่วนนี้นะฮะถ้าเงินกองทุนเฉลี่ยต่ำกว่า สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือเกณฑ์แบงก์ชาติเขาสิบสอง แต่ถ้าเงินกองทุนต่ำ สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็อันนี้แหละครับธนาคารคงจะต้องมองว่าหนึ่งเขาจะถามกลับไปที่ธนาคารนั่นเลยนะว่าอ่ะตกลงแล้วคุณจะดูแลตัวเองได้ไง หรือคุณจะดูแลตัวเองอย่างไรเนื่องจากว่าตัวชี้วัด stress test ของคุณมันต่ำกว่าค่ามาตรฐานที่แบงก์ชาติกำหนดไว้ และทีนี้ถ้าหากว่ามันต่ำกว่าคุณจะทำยังไงเช่นคุณจะระดมทุนคุณจะออกหุ้นกู้หรือคุณจะต้องตั้งสำรองแบบไหน พูดง่ายว่าคุณจะไปหาเงินจากไหนมาทำให้ไอ้เจ้าตัว stress test หรือเงินกองทุนของคุณนั้นกลับมาเพิ่มสูงขึ้นแข็งแรงเป็นไปตามมาตรฐานของแบงก์ชาติทั้งตัวชี้วัดในภาพรวมและในตัวของธนาคารคุณด้วยและทั้งเปรียบเทียบกับธนาคารคู่แข่งในขนาดประเภทเดียวกันด้วยนะครับนี่นะครับก็เป็น stress test ซึ่งเขาก็ มีการทำกันมาตลอดนะฮะเพื่อที่จะให้ดูว่าทั้งหมดแล้วเนี่ยระบบสถาบันการเงินของบ้านเราเนี่ยแข็งแกร่งกันแค่ไหนนะครับผมมีตัวเลขมานะครับเขาบอกว่าเงินกองทุนของระบบธนาคารพาณิชย์ในบ้านเราเนี่ยนะครับมีเงินกองทุนทั้งหมด สองจุดแปดเจ็ด ล้านล้านบาทเยอะมากๆเลยใกล้เคียงกับใกล้เคียงกับจำนวนของปีงบประมาณของประเทศไทยทั้งปีด้วยนะครับและนอกจากนี้เนี่ยอัตราเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงหรือว่า บี ไอ เอส ของธนาคารพาณิชย์ในบ้านเราตอนนี้ สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ มีเงินสำรองอยู่ เจ็ดจุดสี่สาม แสนล้านบาทถือว่าเยอะครับนะฮะก็ถือว่าถ้าหากว่าจะวัดตัวชี้วัดของแบงก์ชาติแล้วเราก็ก็เป็นไปตาม stress test ที่ถือว่าแข็งแรงในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ